ฮ็ดจั่งใดกะด้อกะเดี้ยขนาดนั้น เอ้า ตำบักแตงมื้อนี้ กิน รอบ่ หรือสิรอ โอ้ย ฟ้า สวัสดีจ้า คุณนายฟ้า รอก่อน รอก่อน เอา ขอ 12 คนรอก่อน ขอให้มันได้จักหมื่นใจก่อนแหน่ เร็วๆ สวัสดีจ้า สวัสดีซุคนเด้อ ขอให้ได้จักหมื่นใจแหน่ บูดบ่วะ อันนี้น้ำซุป ต้มหมู ใส่ผักขม สีอยากบูดๆ อยู่ เคาะให้แน่ ไม่สบายเลย ไม่ค่อยได้เล่น เพิ่งเคยเห็นไลฟ์ สวัสดีค่ะ ไม่ได้ไลฟ์นานแล้วค่ะ พอดีสวดมนต์ ช่วงนี้จำศีลสู พี่ 23 เนี่ย ถ้าหายไปเนี่ย ไม่ใช่อะไรนะ สวดมนต์ แค่นั้นเลย ทำไมถึงแบบว่า ทำไมสวดมนต์แล้วต้องหาย เพราะว่ามันมีฟีล มันแบบว่ามันต้องการความวิเวก ถ้าเราออกมาตรงเนี้ยมันก็จะแบบ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร ตอนนี้เปลี่ยนแนวใหม่แล้ว ก็คือ สวดมนต์เพื่อหาเงินก่อน ไม่ใช่สวดมนต์เอาอภินิหาร จำศีลได้ตัวใด ยังบ่ได้ตัวใดดอก สวดมนต์อันบ่หลงนี่ก็ดีแล้ว <laughs> เพิ่งฝึกทุกคน พี่ 23 เพิ่งฝึก ดังนั้นเนี่ย บอม สวัสดีจ้า เพิ่งฝึกก็เลย ประมาณนี้นะจ๊ะ แต่อันเนี้ย บางทีมันก็จะมีช่วงแบบขี้เกียจ ขี้เกียจแล้วก็พักร้อนยาวๆ ช่วงนั้นมันอากาศร้อนด้วยเนาะ ช่วงเมษาไง ก็ไม่อยากทำอะไร ตอนนี้ต้องออกมาละ ออกมาแล้วนะ อ่ะ ซื้อของหน่อยนะทุกคน พิเศษมั้ง มา ตำแตง 51 คนช่วยเคาะให้หน่อยได้ไหมอ่ะ ขอสักหมื่นใจ ขอ 500 คนได้ไหม หัวแต่เห็นไลฟ์ว่าซั่น บ่ขึ้นฟีด เออ เดี๋ยวกำลังจะบิวแล้ว บิวตัวเองอ่ะ มันต้องบิวก่อนทุกคน ไม่งั้นมันก็ขี้เกียจอ่ะ แต่มันก็ต้องทำเนาะ เพราะมันคืองานของเราเนาะ แซ่บ มันคืองาน สิว่า โอ๊ย สวดมนต์อย่างเดียวไม่ทำงานแล้ว มันผัดบ่มีเงินแหม <laughs> ไม่ได้ดูไลฟ์พี่3 ปีแล้วเหรอคะกูหากอะไรได้2 ปีมาค่ะมึง <coughs> อ๋อกดไหลย้อนเหรอคะกดไหลย้อนก็คลอโรฟิลเลยค่ะ ตัวนี้ เดี๋ยวปักหมุดให้ เอ้าคลอโรฟิลฉันไปไหนอะ คลอโรฟิลออกจากตะกร้าไปแล้วนะเขาน่าจะปรับราคาใหม่หรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะ คลอโรฟิลน่าจะทำโฉมใหม่เพราะว่าเมื่อคืนเพิ่งจะคุยกันเรื่องรีวิว เดี๋ยวสักพัก เขาบอกว่าแนะนำให้คุณโปรโมทสินค้าอ่ะโปรโมทเมื่อก่อนยกสินค้าขึ้นก็ว่า ตอนนี้แบบว่าคุณแนะนำสินค้า ดีครับสวัสดีครับชื่อเมกเหรอครับ มาม่า98แล้ววันเนี้ยวันนั้น40กว่าบาทเองไม่มีใครซื้อ ถ้าใครเป็นกรดไหลย้อนรอก่อนนะรอคลอโรฟิลนะ ตอนนี้ในตะกร้าหมด หมากปรินนะหมากปรินเป็นพรีเซนเตอร์นะตัวนี้ มาแล้วค่ะ ปัญญาสวัสดีจ้าปัญญา เอาออกก่อน เดี๋ยวนี้ TikTok เขาแบบนี้เนาะรัก TikTok นะคะ แซ่บตำแตงแซ่บ ทีแรกว่าอยากกินตำมะม่วงแต่ว่าหามะม่วงไม่ได้ ขี้เกียจไปตลาด จำได้คนหล่อจำได้ ใครดูเรื่องของหนิงปณิตาบ้างอะ น่าสงสารเนาะ สวัสดีค่ะโบ๊ท ความรักครอบครัวเนี่ยนะ ถ้ามีเรื่องลูกเข้ามาเนี่ย <coughs> บอกเลยว่ามัน ค่อนข้างลำบากใจ ไม่มีใครอยากให้ลูกไม่มีพ่อนะ ทุกคน เพราะว่าลูกอ่ะ เขาก็รักทั้งพ่อและแม่ไง วิหารวันนี้ค่ะ แต่ในเมื่อพ่อกับแม่อยู่กันไม่ได้จริงๆอ่ะ ก็แยกย้าย ดีที่สุด ขอบคุณค่ะ ข้าวปุ้น เพราะว่าการที่ลูกจะอยู่ในบรรยากาศที่มัน พ่อแม่ทะเลาะกันอ่ะ มันไม่ดีหรอก รู้เปล่า อนุโมทนาสาธุน้องตัก นี่ก็เดินสายทำบุญ ตั้งแต่วันที่18ไปหล่อพระ 19ก็หล่อพระกับหลวงตา 20ไปนครพนม เอ้ย ไปท่าพนม ก็หล่อพระที่นครท่าพนม แล้วก็สวดมนต์ที่ท่าพนม มาก็ นอนพักผ่อน เพิ่งจะฟื้นเนี่ย ใช่ แต่ไม่ต้องเก็บมาคิดนะน้องๆ เด็กๆ การที่พ่อแม่เขาทะเลาะกันหรือเลิกกันมันไม่ใช่ปัญหา เอาจริงมันไม่ใช่ประเด็น แค่น้องๆมีเงินไปโรงเรียนแล้วก็ มีได้ไปโรงเรียนหรือ ถ้าใครไม่อยากเรียนแล้วก็ทำงานเลย ไม่ได้เป็นไร สาธุจ้าน้องตั๊ก นึกออกไหม ว่า ชีวิตคนเราเนี่ยมันสั้น ถูกป่ะ หรือบางคนแบบว่า ยึดติดกับความรักเกินไป อยู่กับตัวเองให้เป็นก็พอ อยู่คนเดียวให้ได้ อยู่คนเดียวให้เป็น แค่นี้จบแล้ว เห็นปัญหาแต่ละอย่างใน TikTok ไหม หรือในโซเชียลต่างๆ เรื่องครอบครัว เรื่องงาน ลูกน้องเจ้านาย เรื่องหุ้นส่วน เรื่องอะไรอย่างเงี้ย ทั้งหมดเลย มันเกิดขึ้นจากอะไร เกิดขึ้นจากที่ว่า คนเยอะปัญหามันก็เยอะ พี่สามไม่ค่อยจะยุ่งกับคน พอยุ่งทีไรปัญหาเกิดทุกทีอ่ะ ไม่ปัญหาเขาก็ปัญหาเรานึกออกปะ ไม่เราไปว่าเขาเขาก็ว่าเราอยู่อย่างนั้นอ่ะแต่จริงๆก็ไม่มีอะไรนะ มันไม่มีอะไรเลยพอเราอยู่คนเดียวเนี่ยตอนนี้พี่อยู่คนเดียว แม้แต่กับลูกอ่ะ คือเรา พยายามปลีกตัวออกให้มากที่สุดเพื่อที่ไม่มีการปะทะหรือไม่มีการ พูดเหน็บแนมหรืออะไรก็แล้วแต่คนอยู่ด้วยกันเนอะนึกออกปะ มันจะมีเรื่องดีไม่ดีอ่ะ ทางสกลฝนตกบ่น้อง ไม่ตกครับ คือมันจะมีทั้ง เขาก็ไม่ใช่คนไม่ดีนะคนที่เจอกันแต่บางทีอ่ะความหมั่นไส้ ความนิดนิดหน่อยหน่อยของคนอ่ะ นั่นนั่นนี่นี่ ก็เกิดความนินทาเขาในใจนึกออกปะ พอนินทาเขาในใจก็เก็บเอามาคิดต่อ เก็บเอาไปคิดต่อไม่พอเอาไปนินทาต่อ กับเพื่อนอะไรเงี้ย มันจะเป็นแบบ มันเสียเวลามันเสียเวลาแต่ถ้าเราอยู่คนเดียวเราไม่ได้เจอใครเลยอ่ะเราก็จะไม่มีเรื่องให้พูดนะเว้ยมันก็จะเป็นอะไรที่มันดีเชื่อไหมลองอยู่คนเดียวดูถ้าใครอยู่คนเดียวยังไม่ได้ ดูหนังที่เราชอบอ่านนิยายที่เราชื่นชอบ สักพักอ่ะ วนลูปอยู่งั้นอ่ะมันจะนิ่งมันจะสบาย ฮะ ทีนี้ การมีผัวมันก็ต้องมีความหึงหวงหรือบางทีผัวดีเกินไปคนอื่นก็อยากได้ตาม ศีลธรรมมันไม่ค่อยมีแล้วทุกวันนี้ ถูกไหม แต่ว่า ถ้าไม่ทำให้ใครเดือดร้อนน่ะมันก็ไม่เป็นไรอ่ะแต่ถ้าทำให้ครอบครัวเขาเดือดร้อนอ่ะนี่มีปัญหา ถูกไหม ดังนั้น เราต้องระมัดระวังเรื่องนี้ มีฮาลาไหมคะ มาม่าเหรอคะ ไม่มีแต่กินได้เชื่อเหอะ ไปปรงอาบัติเอา ไปสารภาพกับ สันตะปาปาเอา ว่าท่านปาปาคะ วันนี้หนูกินมาม่าไปแต่หนูก็ไม่รู้ว่า มันมีเครื่องหมายฮาลาไหม หรือถ้าใครอยากสบายใจเขียนเครื่องหมายฮาลาไว้ จบ อยู่ที่การวางอยู่ที่การวางจิตนะลูกนะ เพื่อนฉันเป็นอิสลามหลายคนก็กินหมู เขาบอกว่าเขากินเพื่อประทังชีวิต รักษาสังขาร นั่นล่ะ ถ้าเกิดว่าหมูเขาเป็นพระเจ้า เขาจะยินดีให้เราได้กินเพื่อประทังชีวิต หยอก อย่ามาเชื่อฉันนะ แต่ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเหตุและผลไง มันอะไรมันก็ด้วยเหตุและผล บางที จิ๊บสวัสดีค่ะ อุ๊ย ตำบักแตงคือแซ่บวะ สิบ่ได้ตำอีกบ่ฮึ บ่พอกินไหม เครื่องหมายฮาลาลนี่บ่งบอกว่า ไม่มีหมูหรือไม่มีวัว คุณสุรศักดิ์แซ่บอยู่จ้า มันแซ่บอีหลี อันนี้หมู เสียดายวะ บ่ได้ตำสองหน่วยวะ ว่าสิตำสองหน่วยเลย นี่ตำเพิ่มบ่ บ่อิ่ม แต่ว่า 23 กินข้าวมื้อเดียว เจริญอาหารกัน กินข้าวมื้อเดียว คาบเดียว แล้วก็พอเลย เผ็ด แต่ว่าแซ่บ ให้มันก็บ่ได้เผ็ดปานใด เผ็ดพอดีกิน โอ้ สะใจ ตำบักแตง ค่ะ ซื้อได้ผู้ใดอยากได้มาม่า มื้อนั้นมาม่าแพ็คละ45 บาท แต่ว่าบ่มีคนมาเขาไล่ ถ้ามีคนเขาไล่ก็สิได้ขายหลายอยู่ กินเยอะทำไมไม่อ้วน พี่คะหนูกินข้าวด้วยนะคะ หิวกินเลยค่ะลูก กายสวัสดีครับ เพราะว่ากินข้าวมื้อเดียว แล้วก็กินเยอะเนี่ย มันเป็นผัก ส่วนโปรตีนเราก็ไม่ได้กินเยอะมาก เขาคือกินแค่ร่างกายต้องการ สมมติว่าร่างกายเราต้องการน้ำหนักเรา50โปรตีนก็คือ50กรัม โปรตีน50กรัมเท่ากับอกไก่ประมาณ2ชิ้น แค่นั้นพอเลย น้ำอัญชัน ยังร้อนอยู่เลย จุ๋มจิ๋มสวัสดีค่ะคนสวย ให้คุณพ่อคุณแม่สั่งให้นะคะ ถ้าใครยังเด็กแล้วแบบอยากกินอะไรเงี้ย ถ้าคุณพ่อคุณแม่บอกว่าไม่สั่งก็ไม่สั่ง เนาะ ไม่รู้พูดไงอ่ะ ก็พ่อแม่ไม่สั่งก็ทำไงได้อ่ะ ก็รอให้โตก่อน มันบ่มีหยังดอกอีหลา ภาษามาม่ามันบ่ได้ลื่นกันปานใดดอก บ่ได้กินก็กินอย่างอื่นไป <laughs> โบ๊ทขอบคุณจ้า พี่ตุ๊กตาสวัสดีจ้า 23สิเว้าเด้อ เรื่องครอบครัวเนี่ย ใครถ้ายังไม่มีผัวมีเมียนะ บ่มีก็ได้ เรื่องจริง ขอบคุณค่ะพี่โบ๊ท พี่โบ๊ทไหนเนี่ย โบ๊ทเราเหรอ โบ๊ทโยซ่าเหรอ ตื่นเต้นจักหน่อย ตื่นเต้นจักหน่อย คือถ้าใครไม่มีนะ อยู่คนเดียวแล้วมีเงินกินเงินใช้เนี่ยนะ อยู่คนเดียวไปเถอะ จริง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เราทำงานมีเงินเดือน พอแก่ตัวไปเราก็เกษียณ เราก็มีเงินเกษียณกิน ถูกปะล่ะ หรือ สวัสดีค่ะพี่ตัก พี่ตุ๊กตา สวัสดีครับสวัสดีครับ ไอติมวอลมาแล้วครับ กินบ่ บ่อยาก จะกินอันนี้อยู่ ดีค่ะวสันต์สวัสดีค่ะน้องลุง ทักทายข้อใจ23อุ้ยขอบคุณค่ะพี่ตุ๊ก เงียบมากพี่ตุ๊กช่องหนู หนูไม่ค่อยไลฟ์ เดี๋ยวมาเริ่มไลฟ์แล้วเพราะว่า เรารับงานแล้วนะคะ งานรีวิวเข้าได้เลยนะคะ รับงานแล้วนะคะ ไม่หรอก อีกอย่างช่วงเมื่อกี้มันเป็นช่วง low season เราก็ต้องแบบ ช่วงพักผ่อนเขาเรียกช่วงพักผ่อนเขาจะไม่ งานมันจะไม่มีทั้งปีหรอกทุกคน แต่ว่า เวลาเราได้เงินมาเราต้องจัดสรรให้มันดี ว่าเราจะ อะไรยังไง เดือนหนึ่งใช้เท่าไหร่อะไรเงี้ย ประมาณนั้น อันนี้ เมื่อกี้หนูกินตำแตง แต่ตอนนี้กินต้มหมูแล้ว ตำแตงหมดเสียดายอ่ะตำน้อยอ่ะไม่อิ่มนะเนี่ย แต่พอละเดี๋ยวกินนี้เสร็จก็จะกิน กาแฟแล้วก็จบแล้ววันนี้ทั้งวัน ก็สวดมนต์ต่อ แค่นั้น แต่สวดมนต์ก็จะทำเป็นแบบกี่รอบกี่จบอะไรเงี้ย เพราะว่าไม่งั้นมันจะไปทางทำเกินไป แล้วมันจะไม่ทำงาน นึกออกไหม แต่ไม่สวดก็ไม่ได้ แล้วก็เดี๋ยวนี้กลับมาสวดมหาจักรพรรดิแล้วก็เงินล้าน มันเหมือนกล้องอยู่ในหูอ่ะ ว่าแบบถ้าเงินมาช้าก็คาถาเงินล้านไปเลยอะไรเงี้ย ก็เลยสวดคาถาเงินล้านด้วย อีกอย่างคาถาเงินล้านนะทำให้23แบบ ปลดหนี้ปลดสินได้เมื่อก่อนนะ ไม่สวดต่อก็เลยเป็นหนี้ต่อ แต่มหาจักรพรรดิก็ต้องสวดเป็นการปรับภพปรับภูมิ สวัสดี23สวัสดีค่ะ เหมือนกับว่า คาถามหาจักรพรรดิอะ เราสวดเพื่อที่จะ ปรับภพปรับภูมิใช่ไหมปรับภูมิให้ตัวเองนี่แหละ แต่ว่าคาถาเงินล้านก็คือคาถาเรียกเงิน ในความรู้สึกตัวเองอะนะแต่รุ่นพี่หลายคนหรือใครหลายๆคนเขาก็สวดแค่มหาจักรพรรดิอย่างเดียวเขาก็รวย แต่แบบเราก็คิดว่า เราคงไม่ใช่ลูกรักพระเจ้าอ่ะเข้าใจคำนี้ป่ะ บางคนแบบเกิดมาก็สวยเลยไม่ต้องทำเหี้ยอะไรก็สวยใช่เขาคือลูกรักพระเจ้าเหมือนพี่อ้ำเงี้ยลูกรักพระเจ้า ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ความสามารถโดดเด่นอะไรเงี้ย แฟนคลับเป็นล้นล้นพ้นอะไรเงี้ยฮะ แต่ว่า กับคนบางคนมันต้องใช้ความพยายาม อย่างเช่นฉัน พี่เอสวัสดีจ้า น้องฝนสวัสดีจ้า ไหนจะต้องเลี้ยงลูก ไหนจะต้องคิดหาเงิน คิดวิธีหาเงิน ไหนจะต้องทำกับข้าว ไหนจะต้องคิดคอนเทนต์นึกออกปะ คือทุกอย่าง นั่นไหนจะต้องแบ่ง part ไปสวดมนต์ด้วย นั่นไหนจะต้องมีเวลาแบบเจียดมาอ่านนิยาย <laughs> พี่เอสวัสดีนะจ๊ะ สวัสดีครับยาย23สวัสดีครับ คือถ้าใครเป็นแบบ23ไม่ต้องท้อ ทำไปเถอะ แล้วทำให้สุดกำลัง ชาติหน้าไม่ต้องมาเกิดอีก เบื่อแล้วชาตินี้ นึกออกปะ ทำให้เต็มกำลัง อย่าง23เนี่ย <coughs> 23ก็ตั้งเป้าว่าจะทำงาน10ปี หรือไม่ก็มีเงินเก็บสัก10ล้าน เพื่อที่จะเอาไว้ให้ลูกเรียนหนังสือจนครบ จนเขาทำงาน พอเขาทำงาน23จะไม่ยุ่งแล้ว ถือว่าเขาทำงานหากินด้วยตัวเองได้แล้วนึกออกปะ ประมาณนี้ เพราะไม่งั้นเราต้องเลี้ยงลูกไปจนวันตายไม่ไหวนะ ใช่ปะ ให้เขาได้ดูแลตัวเอง ประมาณนั้น กินหมูเยอะๆก็เบื่อ นี่สันในเลยนะเนี่ย นุ่มแหละ แต่แบบ กินทุกวันแล้วอะ ซื้อมา4 โล หมู4 โล ผัดกะเพรา2 โล เอ้ย3 โล ยังไม่หมดเลยอะ อยากกินอะไร อยากกินทุเรียน ไม่ได้เบิ่งนาน กาย